ตอนนี้รองเท้าคู่โปรดของเอิญเน่ามาก จะเอาไปสปาทีครั้งหนึ่งก็เป็นพันนะแต่เอิญไปเจอไอเทมเด็ดที่ทุกคนต้องมีติดบ้านเลยนะ ซื้อทีเดียวใช้ยาวๆแก เนี่ยเธอจากเน่าๆคือกลายเป็นใหม่ได้อะคือไอเทมเด็ดอันนี้ก็คือ Deep ส้มสปารองเท้านะคะ แล้วก็ Water Stop Spray กันน้ำแล้วเอิญเนี่ยซื้อเป็นเซตมาเขาแถมแปรงขนม้าแล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้ด้วยโคตรดี แล้ววิธีสปาคือง่ายมากเธอ เริ่มจากใช้ตัว Deep Cleaner ก่อนนะคะ ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสูตรออร์แกนิกจากส้มนะ อ่อนโยนแล้วก็ไม่เหนียวมือเลยทำความสะอาดง่ายคราบฝังแค่ไหนก็คือหลุดแล้วก็ใช้ไดร์เป่าให้แห้งนะคะ step 2ทุกคนมาเคลือบกันเลอะนะคะ หรือว่ากันน้ำอันนี้ก็คือเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดให้ทั่วรองเท้าเลยนะ Water Stop กันน้ำกันคราบของเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยี nano coating จากฝรั่งเศสเลยนะ รอแห้งสนิทสัก 30 นาที แต่ถ้าอยากกันน้ำแบบชัวร์คือทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงแล้วก็ฉีดซ้ำรอแห้งสนิทอีกรอบใส่ลุยน้ำลุยหิมะลุยป่าคือได้หมดเลย ซึ่ง 2 ไอเทมนี้เอิญซื้อจาก Luxury Bag Spa นะคะ ทุกคนไอเทมที่ต้องมีไว้ดูแลรองเท้าคู่โปรดเลยนะคะ ซื้อครั้งเดียว